เสียงฟ้าผ่ากระหน่ำเหนือหมู่บ้านหนองโพ ฝนตกหนักจนหลังคาบ้านไม้ของนางแสงรั่วหลายจุด หญิงชรานั่งสวดมนต์ใต้แสงเทียนสลัวน้ำตาคลอเบา แม่ขอให้ลูกกลับมา ถ้าอยู่ทางโน้นลำบาก กลับมาเถอะลูกเอ๋ย ลูกสาวของเธอชื่อสายพิน หญิงสาววัยยี่สิบต้นๆที่หายตัวไปเมื่อสามวันก่อน เธอไปช่วยเกี่ยวข้าวที่ทุ่งบ้านหนองผือแล้วไม่กลับมาอีกเลย เช้าวันที่สี่พรานเดชกับชาวบ้านอีกสองคนออกตามหา ระหว่างทางผ่านทุ่งนากว้างพวกเขาเห็นรอยเลือดเป็นทางยาว ลากจากคันนาไปถึงโคนต้นไม้ใหญ่ มันเหมือนมีอะไรลากร่างคนไป หนึ่งในนั้นพูดเบาๆ ใต้ต้นไม้ พวกเขาพบเศษผมยาวปนเลือด และผ้าถุงขาดแหว่งชิ้นหนึ่งที่ยายแสงจำได้ดีของลูกสาวเธอ แต่ไม่มีศพ ไม่มีหัว มีเพียงกลิ่นคาวเลือดที่ยังใหม่สด คืนนั้นพรานเดชแวะดื่มเหล้าที่บ้านบักโหนงหนุ่มคนงานในทุ่งนาโหนงเมาเลยพูดเสียงสั่น ข้า ข้าบอกตั้งใจฆ่าเด้อพี่เดช มันอุบัติเหตุ พรานเดชจับไหล่เขาแน่น เจ้าไปฆ่าใครวะ สายพิน นางมาเกี่ยวข้าวตอนเย็น ข้าชวนไปกินเหล้าในกระท่อม แต่นางด่าข้าว่าลามก ข้าโมโห เผลอฟาดเสียมใส่หัว เสียงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนโหนงพูดต่อทั้งน้ำตา แต่พอข้ามองอีกที หัวนางหล่นลงมาแล้ว ข้าเลยฝังไว้ท้ายทุ่ง พรานเดชถึงกับขนลุกทั้งตัว เขารีบลุกออกไปท่ามกลางฝน แต่พอหันกลับมาอีกทีโหนงหายไป เหลือแต่รอยเลือดไหลจากโต๊ะไปถึงประตู คืนนั้นเสียงฝนตกอีกครั้ง พรานเดชได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ เคาะ เคาะ คอย ใครว่าเด็กป่านนี้ เขาถาม ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงผู้หญิงกระซิบ ช่วย หัวฉันที พรานเดชเปิดประตู เจอหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ ผมยาวปกหน้าน้ำไหลหยดจากปลายผม และที่คอ มีรอยแผลใหญ่ฉีกขาดจนเห็นกระดูก กลิ่นเลือดสดแรงจนคลื่นไส้ สายพิน เขาพูดชื่อออกมาเบาๆ หญิงสาวเงยหน้า ไม่มีหัว มีแต่เลือดพุ่งออกจากรอยคอ เธอถือหัวตัวเองไว้ในมือ ช่วยฉัน เอาหัวกลับไปฝังที่บ้าน พรานเดชทำตาม เขาถือหัวสายพินเดินฝ่าฝนกลับไปที่บ้านยายแสง แต่พอวางหัวลงกลางห้อง ยายแสงโหเราะลั่นอย่างบ้าคลั่ง ข้ารอวันนี้มานานแล้ว ยายแสงเปิดผ้าขาวบนหิ้งพระ ข้างในคือหัวของชายสามคนที่ถูกตัดไว้ก่อนหน้านี้ หนึ่งในนั้นคือบักโหนง มันฆ่าลูกข้าข้าก็คืนความเจ็บให้มัน แต่ผีลูกข้ายังไม่สงบ มันต้องเอาหัวครบทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ พรานเดชผงะ เขาเองก็อยู่ในคืนนั้น ตอนที่โหนงสารภาพ กลางดึกเสียงหวีดร้องดังไปทั่วทุ่ง ศพสายพินในชุดขาวถือมีดบพระเดินกลางสายฝน เธอตัดหัวชายที่เคยหัวเราะเยาะเธอทีละคน เลือดสาดกระเซ็นทั่วต้นข้าว พรานเดชยิงปืนใส่แต่กระสุนทะลุร่างผีไปเฉยๆ ข้าจะเอาหัวของเจ้า คนสุดท้าย เธอพุ่งเข้าหาเขาเสียงมีดเฉือนดังชัว เลือดกระเด็นเต็มหน้า พรานเดชล้มลงหายใจหอบ เห็นหัวของสายพินกลิ้งมาหา หัวนั้นยิ้ม แล้วพูดว่า คืนหัวให้ฉันแล้ว ฉันจะเอาหัวเจ้าตอบแทน รุ่งเช้าชาวบ้านพบศพพรานเดชนอนกลางทุ่ง หัวขาดศพทุกศพในหมู่บ้านถูกวางเรียงรอบยุ้งข้าว มีหัวหญิงสาวอยู่ตรงกลางยิ้มอาบเลือด ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเดินผ่านทุ่งหนองผืออีก เพราะยามค่ำจะได้ยินเสียงร้องให้เบาๆ ช่วย หัวฉันที ความจริงที่ซ่อนอยู่ ใครฆ่าเธอ คือบักโหนงหนุ่มคนงานที่ลวนลามแล้วเผลอฟาดเสียมใส่หัวเธอตาย ทำไมเธอต้องกลับมา เพราะวิญญาณของเธอไม่สงบแม่ของเธอทำพิธีเรียกวิญญาณกลับมาแก้แค้น เธอต้องการอะไร เธอต้องการให้คนที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตายและคืนหัวของเธอ จนกว่าเลือดจะชำระความอาฆาตหมดสิ้น